สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงอ่ะ วันนี้เรามา random กันเช่นเดิมนะเซอร์ไพรส์ช่วงนี้ของคุณคือเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ในช่วงนี้ของคุณคือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรนะ เป็น random นะจ๊ะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อ ให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะอ่ะเซอร์ไพรส์ช่วงนี้ของคุณคือเรื่องอะไรเนาะก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆ คลิปดีๆของช่องเรานะ ใครที่ถูกใจนะสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิขออนุญาตครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาต เจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนขอดูเซอร์ไพรส์ในช่วงนี้กันหน่อยว่าคนที่พบคลิปเนี้ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ช่วงนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นบ้างขอก่อน10ใบแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และพลังงานของคุณในวันนี้1ใบตัวตนของคนที่พบคลิปนี้โอ้ในวันนี้เป็นพลังงานของอัศวินถือเหรียญอัศวินเหรียญเป็นพลังงานของการเงินคือตัวของคุณเนี่ยอาจจะรอคอยอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะหรือว่าแบบคือหลายๆคนเลยเนี่ยมันมีแบบช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวดีๆในสิ่งที่คุณรอคอยหรือมีความโชคดีเกิดขึ้นนะไพ่แห่งการเงินมาอัศวินถือเหรียญมาเป็นไพ่แห่งความโชคดีทั้งเรื่องการเงินนะหนึ่งเลยต้องบอกเลยคือไพ่แห่งความโชคดีเรื่องการเงินบางคนเนี่ยเป็นพลังงานของเขาเรียกว่าจะมีคน ช่วยเหลือเรื่องการเงินหรือว่ากำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินหรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องการเงินในการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ มาพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันกำลังจะมีข่าวดีเรื่องการเงินมานะหลายๆคนโฟกัส เรื่องความมั่งคั่งเรื่องความร่ำรวยหลายๆคนโฟกัสเรื่องความโชคดีเรื่องการเงินหลายๆคนกำลังโฟกัสเกี่ยวกับแบบการทำงานการทำเงินนะความโชคดีทางด้านการเงินมาแล้วหนึ่ง อัศวินเหรียญใบต่อไปเป็นไพ่ของราชาไม้เท้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานความสำเร็จความมั่นคงโอ้ในช่วงเนี้ยเด่นงานกับเงินเงินมาก่อนลำดับหนึ่งลำดับสองมาในเรื่องการงานนะตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าการงานเริ่มมีความมั่นคงขึ้นการงานเริ่มประสบความสำเร็จขึ้นนะธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำอยู่เริ่มเขาเรียกว่ากระเตื้องขึ้นมีทิศทางแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งนี้ เป็นตำแหน่งของการงานที่เข้ามาในตรงนี้เนี่ย หลายๆคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหลายๆคนมีโอกาสปรับตำแหน่งหลายๆคนมีโอกาสที่จะมีเรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะความมั่นคงทางด้านการงานสี่ถ้วย ไหนใครเบื่อไหนใครเซ็งใครอ่อนใจเนาะบางคนรู้สึกว่าหน่อยกับโชคชะตาหน่อยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนาะเบื่อเซ็งนะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจอาจจะไม่สมหวังอาจจะไม่เป็นไปตามที่วางไว้เนาะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะแต่รู้ไว้เลยคนที่พบคลิปนี้นะ คุณกำลังจะได้นะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งมันกำลังจะมีสิ่งดีๆหยิบยื่นมาให้นะถ้าก่อนหน้านี้มันผิดหวังถ้าก่อนหน้านี้มันไม่สำเร็จถ้าก่อนหน้านี้มันไม่สมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างนะคะมาแน่มาเด่นๆเลยเซอร์ไพรส์เนี่ยคือการงานและก็การเงินมาแน่ๆมาเด่นๆเลยมันจะดีขึ้นโอเครียด เครียดบางคนนอนไม่หลับ บางคน พักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนหน้ามืดตามัว หูตาฟ้าฟาง เนาะไพ่เก้าดาบ บางคนคิดเยอะบางคนคิดมาก เนาะบางคนคิดไปเองบางคนรู้สึกว่า มันซีเรียสอะเนาะบางคนก็ความเครียดสะสมนะอ่ะ เจ็ดดาบโอ้ยเจ็ดถ้วยโทษที Seven of Cups เจ็ดถ้วย เนี่ยไม่ต้องเครียด นะคือหลายๆคนน่ะ คิดเยอะนู่นนี่นั่นโปรเจกต์เยอะ แผนการเยอะมีอะไรในหัวเยอะแยะเลยนะความฝัน ความฝัน เจ็ดถ้วยสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดสิ่งที่หวังความฝัน กำลังจะเริ่มสวยงามกำลังจะเริ่มเป็นจริง มีตัวเลือกเข้ามานะมีอะไรให้เลือกหลากหลายเลยในช่วงนี้นะอาจจะมีอะไรให้เลือกหลากหลายเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์หลายๆคนเลยกำลังจะได้ในสิ่งที่ปรารถนากำลังจะได้ในสิ่งที่สมหวังหลายๆคนเลยฝันกำลังจะเป็นจริงหลายๆคนเลยเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะประมาณว่า คือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามันเป็นสิ่งที่คุณเคยวาดฝันวาดหวังเอาไว้นะดูเหมือนว่าหลายๆคนเลยกำลังจะได้ในสิ่งนั้นนะประมาณนี้ เนี่ยใครเครียดเรื่องอะไรอยู่ใครน้อยใจอะไรอยู่เนาะ ใครเบื่อหน่ายใครเซ็งอะไรอยู่เนาะไม่ต้องกลัว นี่เซอร์ไพรส์แน่นอนนะเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะฉับพลันปุบปับฉับพลันกระทันหัน The Tower The Tower เขาออกมาบอกแล้วว่าฟลุกฟลุก ได้แบบฟลุกฟลุกได้แบบเซอร์ไพรส์ได้แบบไม่คาดไม่คิด เนาะได้แบบโอ้ยไม่คิดมาก่อนว่าจะได้อะไรประมาณนี้แล้วหรือเรื่องการงานไม่คิดมาก่อนว่าจะผ่าน หรือเรื่องการเงินโอ้ยไม่คิดไม่ก่อนมาก่อนเลยว่าจะได้มันแบบเซอร์ไพรส์ไงก็บอกแล้วว่าเซอร์ไพรส์คุณมีเซอร์ไพรส์อะไรในช่วงเนี้ยเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแน่ เกิดขึ้นแบบ คือปุบปับฉับพลันอะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์จริงๆนี่มันคือเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะ The Tower มาแล้วใบต่อไปเป็นไพ่ Justice อู้ Justice ใครที่รู้สึกว่าโอ้มันไม่ยุติธรรมกับฉันเลยมันไม่แฟร์กับฉันเลย ในสิ่งนั้นนี่คุณจะได้ความยุติธรรมกลับคืนมามันจะแฟร์กับคุณแล้วมันจะเสมอภาคมันจะชัดเจนมันจะ เขาเรียกว่า คือ ความถูกต้องความยุติธรรมความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นพลังงานของเหมือนกับว่า สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนะมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นแบบ ปุบปับฉับพลันกระทันหันนะแล้วบอกเลย คือมันเกิดจาก ความซื่อสัตย์ยุติธรรมหรือมันมองเห็นประมาณว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบ เนี่ยมันจะคือคุณจะได้ความยุติธรรมกลับคืนมานะ คือ Justice ตรงเนี้ยมันเป็นไพ่อย่างแบบ คนความซื่อสัตย์ยุติธรรมเสมอภาคชัดเจนเที่ยงตรงเนาะ สิ่งดีเกิดขึ้น สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนะปุบปับฉับพลันกระทันหัน Death Death มาจบสิ้น จบสิ้นเรื่องร้าย จบสิ้นเรื่องไม่ดี ชีวิตจะได้กำเนิดเกิดใหม่ หมดสิ้นคามา หมดสิ้นเรื่องร้าย จบ Transformer เปลี่ยนแปลง Rebirth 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 ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนฟื้นคืนชีพ เหมือนฟื้นคืนชีพนะจ๊ะ เห็นไหม เป็น อัศวินไม้เท้า การงาน ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้น The Magician ปาฏิหาริย์ เรื่องราวข่าวดี ช่วงนี้วาทศิลป์เป็นเลิศ วาจาศักดิ์สิทธิ์ นะ ใครทำงานเกี่ยวกับคำพูด ใครทำงานเกี่ยวกับ การเขาเรียกว่าให้เป็นที่ปรึกษาก็ได้ หรือใครเป็นแบบคนที่จะต้องใช้คำพูดอะในการทำงานอะเนาะ เห็นไหม หรือใครเป็นสายมู ใครไปขอพรอะไรไว้นะ หรือใครเป็นหมอดู เป็นแม่หมอพ่อหมอต่างๆ นะ ดี ช่วงนี้ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ครูบาอาจารย์ ไพ่ครูบาอาจารย์ ไพ่ปาฏิหาริย์ ไพ่เรื่องราวสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานของคนเก่ง เป็นพลังงานของคนมีความสามารถ เป็นพลังงานของคนที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศ เป็นพลังงานของคนที่ใช้คำพูดได้โดดเด่น แล้วก็ใช้คำพูดได้ดีนะพลังงาน The Magician เป็นพลังงานของ คนที่มีเซนส์สัมผัส คนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ คนที่มีความเก่งความสามารถ คนที่หยิบจับทำอะไรช่วงนี้มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสจะรุ่งเรือง นี่เซอร์ไพรส์ข่าวดีปาฏิหาริย์ดีเกิดขึ้นนะ บางคนหลายๆคนเลยฝันกำลังจะเป็นจริง กำลังจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา โอ้โหชีวิตมันแบบ มันเหมือนแบบถ้าคุณได้ลงมือทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันก็จะ work ไปหมดเลยในช่วงเนี้ย มันก็จะรู้สึกแบบสำเร็จ รู้สึกดี รู้สึกอะไรประมาณนี้นะ เนาะโอ้ยพลังงานดีอ่ะนะ เรื่องร้ายจะจบสิ้นเหรอ เรื่องร้ายจะจบสิ้น ปัญหาจะคลี่คลาย อะไรที่คุณเครียด อะไรที่คุณนอย อะไรที่คุณแบบผิดหวังมาก่อนหน้าเนี่ย ดูเหมือนว่ามันกำลังจะแบบเปลี่ยนไปในทางที่ดี ดูเหมือนว่ามันกำลังจะสมหวัง อ่ะ มาแล้ว The Fool การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การหลุดพ้นจาก บันพนาการบางสิ่งบางอย่างนะ การได้เป็นอิสระเสรีภาพ The Fool นะ การได้ ท่องเที่ยว มีความสุข มีความหลั่นล้า มีความรื่นเริงบันเทิงใจ ไพ่ The Fool เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้น เป็นไพ่แห่งการ ที่ไม่ชอบผูกมัดไม่อยู่ในข้อกำหนดของใครใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมนี่คือไพ่ The Fool เนาะโอ้ยไพ่ดีนะไพ่ The Fool เนี่ยจะดูว่าเห็นไหม มี The Fool มีแบบ มีแมวโอ้เนาะแล้วก็มีการเดินทางแล้วก็มี พระอาทิตย์แสงสว่างการเริ่มต้นชีวิตที่ท้าทายบทบาทชีวิตที่มีความท้าทายเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้อะไรออกมา judgment โอ้ย judgment ดวงเปิดดวงเปิดชะตาเปิดฟ้าเปิดโอ้เนาะไพ่ดีอ่ะไพ่ดีอ่ะ นะสองไม้เท้าโซเชียลออนไลน์โดดเด่นต่างประเทศโดดเด่นนะมีคนช่วยเหลือเนาะมีคน support หุ้นส่วน partner ดีนะสองไม้เท้าการงานจะดีอ่ะใครทำงานใครดีลงานทางไกลใครดีลงานต่างประเทศใครทำงานโซเชียลออนไลน์หรือว่าใครรออะไรทางไกลมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารจาก ต่างประเทศก็ได้หรือในประเทศก็ได้ที่เป็นทางไกลอะไรประมาณนี้นะแปดดาบ ใครไม่มีทางออกใครไม่มีทางแก้ใครสะดุดใครติดใครขัดใครมืดแปดด้าน10ดาบมันกำลังจะสิ้นสุดลงกับปัญหานั้นๆราชินีเหรียญ อ่ะการเงินพูดถึงการเงินเลยโชคลาภการเงินนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมา หรือว่าในปัจจุบันขณะ ถ้าใครติดขัดเรื่องการเงินใครมีปัญหาเรื่องการเงินหรือใครยังหาทางออกหาทางแก้อะไรกับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่มีทางออกยังไม่มีทางแก้ถ้าใครหาทางออกทางแก้เรื่องการเงินคุณกำลังจะมีความโชคดีทางด้านการเงินนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยไพ่ราชินีถือเหรียญมานะเป็นไพ่ที่ บอกเลยความมั่นคงทางด้านการเงินจะเกิดขึ้นหรือหลายๆคนเลยที่ชมคลิปนี้เซอร์ไพรส์ข่าวดีคุณจะได้เงิน เซอร์ไพรส์ข่าวดีคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินแต่ไม่รู้ว่าโชคลาภของคุณจะมาทางไหนบางคนมาทางงานบางคนมาทางแบบ เซอร์ไพรส์เลยฟลุกๆนะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆนะหลายๆคนก็มาจากแบบค่าเขาเรียกว่า ค่าตอบแทนค่าชดเชยหรือว่าได้เงินจากอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยนี่คือการเงินที่กำลังจะเข้ามานี่คือเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นี่8ดาบกับ10ดาบเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงปัจจุบันขนาดนี้คุณติดคุณขัดคุณสะดุดคุณมืด8ด้านคุณหาทางออกไม่เจอคุณไม่มีทางแก้ไม่มีทางออก10ดาบมาตรงเนี้ยนั่นหมายถึงว่ามันกำลังจะสิ้นสุดนะนั่นหมายถึงว่ามันกำลังจะสิ้นสุดกับปัญหานั้นๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนเกิดขึ้นนะ Queen of Pentacles มาตรงเนี้ยนั่นหมายถึงว่าไพ่แห่งการเงินไพ่แห่งความโชคดีทางด้านการเงินมามันเหมือนกับว่า ก็เหมือนว่าคุณจะได้เจอทางออกแล้วแหละนะคุณกำลังจะเจอทางออกแล้วแหละคุณกำลังจะมีทางแก้แล้วแหละนะไม่ทางหนึ่งก็ทางใดมันกำลังจะมีเข้ามาให้คุณได้ พอ กระชุ่มกระชวยในจิตใจบ้างแล้วแหละนะคุณจะได้หลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วดวงที่มันปิด พูดถึงดวงที่มันปิด นะหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีอะไร ที่อะไรมากมายหรอกแต่รู้สึกว่า ดวงมันปิดดวงมันไม่เปิดนะอาจจะแบบไม่มีโชคลาภหรือว่าช่วงเนี้ยทำอะไรก็แบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เขาเรียกว่าดวงมันไม่ค่อยโอเคดวงมันปิดอยู่ดวงมันไม่เปิดนะต่อจากนี้ดวงจะเปิดนะไพ่ Judgment มาตรงนี้คือไพ่แบบเหมือนเทวดาเป่าแตรเป่าสั่งแล้วอะเหมือนเปิดดวงให้คุณแล้วอะเนี่ยเห็นไหม The Fool มาเนี่ยคุณจะได้หลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าดวงที่มันปิดแล้วก็กำลังจะเปิดคืนนะกำลังจะเปิดคืนเปิดไปในทางที่ดีนะแล้วก็คือมันเหมือนว่าเปิดรับโชคลาภเปิดรับความสุขความสำเร็จเปิดรับการเงินที่ดีเปิดรับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเปิดรับความเป็นอิสระเสรีภาพเปิดรับอะไรต่างๆที่คุณจะรู้สึกว่าโอ้มันรู้สึกว่าดีขึ้นนะถ้าใครชมคลิปเนี้ยนะถ้าใครแบบชมคลิปนี้แล้วผ่านไปสักวันสองวันรู้สึกว่าโอ้มันเปิดจริงๆนะแม่มันเริ่มดีขึ้นนะมันเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มค่อยๆแบบโอเคขึ้นแล้วนะคือเราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองถูกไหมอะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ยถ้าคุณรู้สึกโอ้มันโอเคจริงๆมันเริ่มแบบช่วงเนี้ยเริ่มดีขึ้นแล้วช่วงนี้เริ่มเปิดแล้วช่วงนี้เริ่มแบบโอเคแล้วระดับหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นแบบเนี้ยเมนมาบอกกันหน่อยนะเมนมาบอกกันหน่อยนะว่ามันเริ่มโอเคแล้วนะแม่ประมาณนี้นะอะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะไพ่ราชินีเหรียญมาอัศวินเปิดมาเป็นอัศวินเหรียญแล้วก็มาด้วยราชินีเหรียญเนี่ยแน่นอนคุณจะได้เงินคุณจะได้เงินคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินคุณกำลังจะมีโชคมีลาภคุณกำลังจะได้จับเงินก้อนนะคะอ่ะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะขอพระแม่ลักษมีประทานเงินประทานความมั่งคั่งประทานความร่ำรวยด้วยจ้าสวัสดีจ้า